ถึงแล้วบ้าน เอ พี ตื่นได้แล้วลูก ชอบละสิ ไม่ว่าจะสนามเด็กเล่น ฟิตเนสแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่แหละบ้านของเรา
ว้าว ว้าว ป้ามาผมจองหลังนี้
ถ้าชอบบ้าน เอ พี เอ พี ทาวน์โฮม จัดให้เสิร์ฟสุดทุกระดับมอบโปรปังแบบจุกๆ ผ่อนต่ำ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน
โอ้
ฟรีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าสูงสุด ห้าแสน บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอน เอ พี ทาวน์โฮม จัดให้เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ถึง สิบสอง ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเสิร์ฟแล้วที่เซลล์แกลเลอรี่ทุกโครงการ ลูกตื่นได้แล้ว มาดูบ้านเร็ว